ครับนั่นนะ หมายเดิมครับผม ดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า วันนี้กบสายครับ กับรอกไดว่า ดูกบสายครับวันนี้ มีตัวหรือเปล่าครับผม หมายแรกที่สวยครับ กบสายครับผม โอ้โห เสียงตีน้ำ เมื่อวานมาเขาใส่มองครับ ก็เลยไม่มีที่ตี แต่เขาไม่ใส่มองนี่เด็ดเลยครับ โอ้ครับปลา ขึ้นอยู่ครับนั่นนะ แต่รอกตัวนี้ตีไม่ไกลครับปรับยังไม่เท่ามือเลยครับ โอ้โห จะได้นั่งรอถึงค่ำแล้วมั้ง ถ้าอย่างนี้ เงียบมากครับนั่นนะโอ้โห สายใหญ่เลยไม่น่าหลุดเลย เจ็บปากมั้ง หรือเขาใส่มองเอาไปกินแล้วมั้ง ตีใกล้มากเลยปลาตัวนี้ สู้อีกตัวไม่ได้ สู้ตัวราคาถูกๆไม่ได้ครับ แต่ให้ฟูมันฟูยากแต่มันตี ส่งเหยื่อแบบ ไล่ปลาออกมา โอ้โหกบสายเสียงอย่างดีครับแจ๋วเลย นี่นะ มันขึ้นอยู่นั่นนะ แต่ว่าลอกนี้ตี ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ นะฟู่เรียบร้อยเลยครับ อุตส่าห์ว่าไม่ฟู่ ฟู่จนได้ ฟู่ก็ฟู่ มันต้องเหยื่อยางครับเหยื่อนิดเบามาก ตีไม่ไกลเท่าไหร่ กระสับน้ำนี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว เจอเหยื่อใหม่ นะฮะ ต้องเอาเหยื่อนี่ครับดูเขาจะกินเป็ดหรือเปล่า ตัวใหญ่มันขึ้นนะ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ เปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆครับนะ นี่เปลี่ยนไม่ได้ เหยื่อยาง เหมือนเดิม เพราะว่าทุกครั้งมันกินเหยื่อยาง กบสายไม่กิน ไปดูครับ กินหรือเปล่า โอ้โห ตัวนี้ขึ้นต้นไม้ไปเลยครับนะ อย่าไปติดเด้อต้นไม้เด้อ เข้าเป้าหมายครับ โอ้เงียบแห้งมานี่ เงียบจริงๆนะไม่ได้พูด เงียบมากครับวันนี้ ต้องรอตอนเย็นค่อยซ้ำใหม่ โอ้ยเสียงเหยื่ออย่างดีอ่ะ สวยเลยตรงนี้ หายเถอะมันก็ไม่กินกันนะ แปลกมากกว่านี้ ไปแล้วมั้ง ตียันค่ำหมายนี้ เห็นคลื่นแล้วครับนั่นนะ มีคลื่นมาแล้วครับ ดูว่าจะอยู่หรือเปล่า ไม่ติดมองไปแล้วไม่ติดนะมองไม่ติดง่ายๆครับ ปลาเจ็บปากแล้วกินยาก นี่มันไปขึ้นตรงนู้นแล้วนะ รู้แล้วรู้แล้ว มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่นู้นนะ ใจเย็นๆลองออกมา มันอยู่นู่นพี่นะลองออกมา โอ้มันกินปลาเล็กอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวใจเย็นครับ กินปลาเล็กอยู่ข้างในครับผม ตีตรงนี้ก่อน ตัวเล็กไม่เอานะ เยอะแล้วตัวเล็ก ติดเยอะแล้วไม่อยากได้ เป็น10 นาทีเลยเว้ย ไม่กินกันแล้วนะวันนี้ ต้องรออีก 2-3 วันแล้วมั้ง มันเจ็บปากแล้วมั้ง เจ็บปากแล้วมั้ง ขึ้นตรงนู้น เหี้ยเลยวะ ต้นไม้แหละทีนี้ ตีอะไรวะ ตีมั่วไปแล้ว โอ้หนู มันขึ้นตรงนู้นแล้วนะ ตอนค่ำๆก่อนครับผม เดี๋ยวผมมาซ้ำตอนค่ำๆมันยังไม่ทันค่ำมาก แดดยัง